ถึงแล้วนะครับ ฉะนั้นท่าน
ตอนนั้น เอาลงชื่อเล่นปาเม็ดมาบ้านลูก
เดี๋ยววาง วางด้านข้าง รดน้ำศพนะครับนะก็ให้เดินเป็นแถวตรงนี้นะครับนะ เออมาตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวคุณแม่รัตดาถิ่นมิ่งนะครับ พี่เสือภูไทย คณะญาติที่ที่ร่วมรดน้ำแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะจะเป็น นักชก สมัครเล่นนะครับ เป็นนักชก สวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกนะครับหลังด้านตรงลูกหลงนิดนึงได้ไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
เราต้อง ถ่ายตรงนี้ให้ถึง
ความรู้สึกตอนนี้ว่าสูญเสียลูกชายครับ
ก็ ธรรมดาครับ
อืม
คนเกิดแก่เก็บตาย ธรรมดา เป็นทุกคนครับ
เสียใจเนาะ
ครับเออวนมาด้านนี้เลยเออวนมาด้านนี้มา
เสียใจก็ต้องเสีย เสียใจครับ
ครับผม
ทันนะครับยังมาทัน
เราภูมิใจครับแต่ เนาะ
ตอนนี้ก็มี
จากเกิดเจ็บเก็บตายเราก็ต้องทำใจครับ
วงศาคณาญาติหรือว่า
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ก็นิสัยดีครับแล้วก็ไปเรียนที่พิโลกก็เป็นนักกีฬา
ครับผม อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้า ไม่ได้ไปแข่งขันที่ไหนก็มาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจะช่วยเหลือ ชุมชนตลอด
ครับ
งานวัดงานโรงเรียน
อืม
แล้วก็งานในหมู่บ้านต่างๆ
มันจะไม่เป็นเด็กดีกันน่ะ
อืม
ว่าบาก็ว่าอยู่นี่บอกถ้าเด็กไอ้คนดีๆก็ตายหมดถ้าคนไอ้พวกกะเลกะเลกะเลกะลาเนี่ยนะไม่ค่อยจะตาย
อืม อืม
ก็เสียใจเหมือนกัน
อืมเคยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กไหม
เคยเห็น
อืม
แต่ก็มันเรียกคือตามบ้านเนี่ยเรียกกันไอ้นุไอ้นุงั้นน่ะ
อ๋อชื่อนุอ๋อแต่นะ
แต่นี่มันมีปานตรงนี้ไง
อ๋อปานตรงคอเลยตั้งชื่อว่าปานเพชร
เออเขาก็เลยเออนั่นแหละก็เพิ่งรู้ที่ว่ารู้ข่าวที่ว่าเขา
อืม อืม
มัน เกิดอุบัติเหตุนี่แหละ
อ๋อ